สบายดีพี่น้อง วันนี้สิมาเอาข้าวขื้นเล้าเด้อ สิมีแห้งบ่แหละ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยๆมื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปหาเจอัมราเลยยังสิมาเมียนข้าวเมียนน้ำซะก่อน เอาข้าวขื้นเล้าไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ละทิพย์แล้วล่ะบ่
ไก่มาสะหมดเลย
ไอ้ย่อข่าวซอยนะพี่จะ
เบิ่งน้ำกันพี่น้อง
พี่จะแม่ยิงพี่น้องเอ้ยมาย่อข่าว รับบทเป็นไอ้ณัฐพลอีกแล้วค่ะ
ยกของหนัก
สวัสดีพี่น้อง
มาเอาขึ้น
เขายังอันนั้นนะ
มื้อนี้อาศัยแห้งน้องทิพย์เด้อ ข้าวเจ้าในรถกะ ไม่คอยเบิ่งตัวใดบ่มีชื่อเลยสิอืมเขานั่น อ๋อสอง
อู้ แต่ขี้ฝุ่น
สองสาว โจมค่ะ
โอ้ย
ระวังกอตะกรูเด้อกระสอบนะกระสูงสูงกระสอบนี่นะ ปลูกหกสอบ สิ สิคุมกินบ่พี่น้องเอ้ยเข่าก็ได้
ยกยอดมาเลย
หมดเท่านี้ได้
มัน
มืดๆหน่อยนะคะ
แต่ขี้ฝุ่น
คุณนั่นแหละ อ้าวถือเครื่องมาเลย
นิสัยว่าเสีย
มาเฮียะเฮียะ
โอ้ย บอกอ๋อ บอก
ยกของนักนี่ก็บ่มุมเจซีอีกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา
โอ้ยยังคือคัดก้นแต่ว่า
ยกแต่ของนักหลาย เหล้าก็สูงสูง
มันสิได้เท่าไรยักษ์สอบ
เอาซ้ำแก้ไปได้เลย
เออแกแกไปได้อยู่แล้ว มันก็ไปแอบไปสิ แกไปไหนแต่พอแต่สามพอ พอกันต่อ
นั่นแหละ
ว้าย
ผู้สิยกขึ้นเล่าแล้วมันสิได้จักสอบนะมัน
มีแนวง้อยบอก
เข้ามาโค้งรถ โอ้ขี้ฝุ่น
บ่ตรงค่ะ
ถอยรถจังได้ ทิพกระสอบตัวที่โยนขึ้นนะโยนเขาทางในเนี่ยขุนเครื่องหัว
เอาไปยัง
สิไว้ห้องบัดเทเขาทั้ง
โอ้ย
มันเด็กซุ่ม
ยังคือเจ็บจนค่ะพี่น้องค่ะ
ๆสิยกขึ้นเล่าได้อยู่บ่คันนั้นนี่ มาน้องทิพย์ออกมาผู้แห้งนะ
รับอยู่ไหนนั่นแหล้ว เอา
เออเบิ้งในตัวใดเขาเขียนชื่อนะเบิ้งในเด้อสังเกตเขาค่ะคู่ขางเนี่ยย่อไปนะทิพย์ ยังแยกไว้ให้เขาปลูก
นี่แหละสาเหตุที่ผู้ข่าวว่าอยากได้ข่าวร้าย
ตอนยกแล้วบอกมันลำบาก
เจ็บหมดลูก ไม่กามีแต่ผู้หญิงเฮ็ดนี่
บัดกินได้คนคือลายแต่เนาะตอนเฮ็ดไปตายทั้งได้หมด
เห็นพี่น้องคอมเมนต์ว่า ยามกินคนคือหลายแท้
ยังกินจังมาแต่ไสบ่
ยามเฮ็ดคือบ่มีคนเฮ็ดยามเฮ็ดก็เฮ็ดของไผของมันพี่น้องเลยคือว่าเฮือนหลังนี้ก็เป็นเฮือนเก่าเฮือนเดิมเนาะยามมา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิมาโฮมกินข้าวกันอยู่ในนี่นั่นแหละ เลยคือว่าหลาย ข้าวน้อยบ่หลายแต่เฮีย
โอ้ยลูกหลานขึ้นไปเล่นเฮ้ยมื้อนั้นนะ สิบ่ให้เป็นเฮียจังได จับปากเอาไว้นั่นนี่
เอาหอไปเลยนะไปเทป
เทอยู่ของว่าว่าจับปากมันเข้าไปถอกอยู่วังพุ่น
จับไปโดดเด้อบ่ต้องมัด
บ่ต้องมัดมันดอก
เริ่มอ่อนลงอ่อนลงเลยเด้อ
<laughs> ชีเร็วๆขึ้นมาด้วย
สามสอบแรกสี่สอบแรกนะอ่อน
น้องไว้ น้องว่าสิลงมาเอาข้าวขึ้นเล่าซอยคือบ่ทันเห็นพี่น้องเอ้ย เมื่อยวานนี่ก็ลงมาผาดข้าว
เฮ้ย มาโก้ย จักสอบกว่าที่สอบปะเขาเจ้า
หกหก
นี่นี่ได้
เอาเอาไว้เพื่อลำไยเออข้าวเจ้านะ
นี่นี่ในรถนะที่ใช่ปะ
มีซีเออ กระสอบมันแปลกโมอยู่ดอก
เอ๊ะนี่นะรถอีกแล้ว
จับหัวมันไว้น้ำนี่
มัดกับมัดมินมิน
มันใหญ่เด้อกระสอบเวียดมันยืด
ว้าย หัดอันนี้ไว้กับพออยู่
<laughs> ลุงขึ้นที่เทิงมัน
แม่นสิมา หัดไว้มาเจ็บแอว มันต้องมีแนวดาม ที่ดาม
กูอยากอัดเพื่อนน่ะก็โทรลงมายำๆอยู่
ไป
รัด
เดี๋ยวอัดบอก
อัดแต่ว่า
โอ๊ยขาดไปเลย
อัดก็ให้ผู้อยู่กันใจก่อน <laughs> ผู้อยู่ผู้จะยามใดจะได้ลงมา ตายตายแน่ๆ เจ็บเอวแล้วมันจะได้เท่านี้แหละ เราเขาก็สิเป็นจังสี่เลยพี่น้อง
ฮัลโหล โอ้ย
ปีกายนี่นกมาจิกกินเมื่อทั้งนกทั้งหนู
อ่ะโอ้
สร้างมันสำได้สำหนึ่งกะ
เสียอยู่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ผูกยุ้มมาแต่ส่งคนนะ
อ้าว
ได้ผู้ช่วย
อ้าว เอาหาลาน
ใช้สมัย
เออตัวใดเราเออแม่นแม่นได้เราเขียนไว้เนาะเขาปลูกแม่นบ่นะ ยังอีกสองเที่ยวได้จังสิหมด ยังหลายสอบเตออยู่โอ้ยมืดบ่เห็นพี่น้อง ใช้ตัวไม้นะที่
ตายจริงตายแล้วแต่งต่อจริงๆ อ่อนลงอ่อนลงพี่น้องเอ้ยพักก่อนยืนแป๊บนึง สิหายใจบ่ขาดนะคะ
สิขาดกับบ่ขาดบ่
ฉันเริ่มเจ็บมดลูกขึ้นมาแล้วล่ะ โอ้ย ยากมันนี่แหละได้ร้ายกับบ่ดีพี่น้องข่าวนะก็ตั้งสี่ร้อยกระสอบพก หาผมว่าเมียนซอยกับบ่มี
ประกาศประกาศบ่ เมียนข่าวร้ายซอยเจซีนะข่าวก็ได้หลายลิ
ว่าอันนี้ยังบ่ทันได้ซีบ่
ยัง จะได้ข่าวได้เฮียไปแล้วข่าวมากมาก
บ่ได้กระลุดบ่ได้กระลุด
อืม บ่ได้ยกดอกบัดนี้ของหนักนะ แล้วมื้อนี้แหละ
ปีหน้าบ่ต้องแค่ละใช้ครึ่งหนึง ทั้งมันนัก
โย เพราะว่าเขาแซ่บ เขาอ่อนเขานุ่มเพราะว่า
หอมหอมได้เขานี่
กินสิหมด
ตอน
สีมาแล้ว
ไว้
เราอัน หนึ่งเขานะเป็นจนเหลื่อมยิบยิบ หายเที่ยวสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ๋ย เมียนข้าวเมียนน้ำสะก่อนก่อนสิเป็น หาเจอำมาลาตอนนี้ก็ แปดโมงแล้วล่ะ แปดโมงสิเก้าโมงแล้ว นางบอกว่าไปสายๆก็ได้ อันนี้ก็มาเมียนข้าวซะก่อนน้องลงมาเมียนซอย เมื่อยค่ะ เมื่อยคักนะคะคันใดคันนั้นได้ส่ำนี้คันย้อนสิได้หลายคือบ้านคือเมืองเขา เฮ้ย เว้นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้กับพี่น้องเอ้ย แล้วก็ติดตามไปมื้อนี้ว่าสิไปพากันไปทางใดอีกแต่ว่าเจ๊เจี๊ยบเป็นคนที่บ่ได้ไปนำมื้อนี้ แต่ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ หมดสุขุสุคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ เจ ซี ทุกทุกวันขอบใจทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะจ้าพี่น้องขอบคุณจ้า